สวัสดีครับ ผมอนุชารัตนสิน อุปนายกสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ตอนนี้ผมขอแนะนำหนังสือภาษามือเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่ก่อนนะครับ หนังสือภาษามือทั้งสี่เล่มนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนส่วนหนึ่งจากสหพันธ์คนหูหนวกแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ ดี และจากสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งนะครับ หนังสือภาษามือไทยเหล่านี้ได้นำไปแจกจ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆ หนังสือภาษามือนี้ประกอบด้วยหมวดคำหลายหมวดคำเช่น การทักทาย จำนวนนับ ครอบครัว สัตว์ และผลไม้ การศึกษาภาษามือจากหนังสือเป็นสิ่งที่ยากหากเรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งท่านจะเห็นการใช้สีหน้าและทิศทางการเคลื่อนไหวของมือได้ไม่ชัดเจน ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กรมการศึกษานอกโรงเรียน จึงได้ผลิตรายการวีดิทัศน์ คู่มือหนังสือภาษามือไทย ประกอบการใช้หนังสือภาษามือไทยชุดนี้ขึ้น เพื่อเผยแพร่ไปยังหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น โรงเรียน หน่วยงานภาครัฐ และชุมชนเป็นต้น รายการวีดิทัศน์ชุดนี้หากใช้ประกอบกับหนังสือภาษามือไทย จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถศึกษาภาษามือได้เข้าใจชัดเจน และใช้ภาษามือได้ดียิ่งขึ้นต่อไป คงเข้าใจแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขอแนะนำองค์ประกอบที่สำคัญของภาษามือห้าข้อ หนึ่ง รูปแบบของท่ามือ สอง ตำแหน่งการวางมือ สาม การพลิกหันฝ่ามือ สี่ ทิศทางการเคลื่อนไหวของมือ ห้า การใช้สีหน้าและท่าทาง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ท่ามือเลขหนึ่ง ท่ามือเลขห้า ท่ามือตัว วาย สอง ตำแหน่งการวางมือเช่น วางมือบริเวณหน้าผาก วางมือบริเวณกลางหว่างอก สาม การพลิกหันฝ่ามือเช่น หันฝ่ามือเข้าหาหน้าผาก หันฝ่ามือออกไปทางด้านขวา สี่ คำว่าสวัสดีจะมีทิศทางการเคลื่อนไหวของมือไปด้านหน้า คำว่าขอบคุณจะมีทิศทางการเคลื่อนไหวของมือไปด้านขวา ห้า การใช้สีหน้าในคำว่าสวัสดี และการใช้ท่าทางในการทักทายกันของคนสองคน องค์ประกอบทั้งหมดนี้เป็นไวยากรณ์ของภาษามือไทย คนส่วนใหญ่มักคิดว่าภาษามือเป็นภาษาที่ใช้เหมือนกันทั่วโลก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ตัวอย่างเช่น ภาษามือไทยคำว่าขอบคุณ ภาษามืออเมริกัน ขอบคุณ ภาษามือสวีเดน ขอบคุณ ภาษามือฮ่องกง ขอบคุณ ภาษามือญี่ปุ่น ขอบคุณ ภาษามือแต่ละประเทศจะมีความแตกต่างกันนะครับ ทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วนะครับ และตอนนี้ขอเชิญทุกท่านชมสัญลักษณ์แทนการเคลื่อนไหวได้เลยครับ ทุกท่านได้ชมสัญลักษณ์แทนการเคลื่อนไหวแบบต่างๆกันไปแล้วนะครับ ทิศทางการเคลื่อนไหวของมือเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติตามเช่น คำว่าครอบครัวจะมีทิศทางการเคลื่อนไหวของมือเป็นรูปวงกลมออกจากลำตัว จะไม่ใช่เป็นรูปวงกลมเข้าหาลำตัวนะครับ คำว่าผู้หญิง ทิศทางการเคลื่อนไหวของมือจะหมุนข้อมือทวนเข็มนาฬิกาเป็นวงกลมหลายๆครั้งเราจะไม่หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ขอเชิญชมคำศัพท์ภาษามือการทักทายได้เลยครับ ทุกท่านได้ชมคำศัพท์ภาษามือแล้วนะครับ ผมขอยกตัวอย่างไวยากรณ์ที่สำคัญของภาษาไทยและภาษามือไทย เช่น ประโยคภาษาไทยว่า สวัสดีครับ ประโยคภาษามือจะใช้ว่า สวัสดีครับ ประโยคภาษาไทยว่า คุณสบายดีหรือ ประโยคภาษามือจะใช้ว่า คุณสบายดีหรือ ใช้การเลิกคิ้ว ประโยคภาษาไทยว่า ผมสบายดีครับ ประโยคภาษามือจะใช้ว่า ผมสบายดีครับ ขอเชิญชมตัวอย่างภาษามือได้เลยครับ ทุกท่านได้ชมตัวอย่างไวยากรณ์ภาษามือไปแล้ว ผมจะขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ประโยคภาษาไทยว่า คุณชื่อภาษามืออะไร ภาษามือไทยจะใช้ว่า ชื่อภาษามือ ประโยคภาษาไทยว่า ผมชื่ออภิวัตร ภาษามือไทยจะใช้ว่า อภิวัตร ประโยคภาษาไทยว่า แล้วคุณล่ะชื่อภาษามืออะไร ภาษามือไทยจะใช้ว่า ชื่อภาษามือ ประโยคภาษาไทยว่า ผมชื่อพิรุณ ภาษามือไทยจะใช้ว่า พิรุณ ขอเชิญชมตัวอย่างได้เลยครับ ทุกท่านได้ชมตัวอย่างกันไปแล้วนะครับ ผมขอสรุปตัวอย่างไวยากรณ์ภาษาไทยและภาษามือไทยว่า ทั้งสองภาษามีความแตกต่างกัน การใช้ภาษามือตามไวยากรณ์ของภาษาไทย จะทำให้มีท่ามือหลายท่ามือ แต่การใช้ภาษามือไทยจะมีระบบคำของตัวเอง ดังนั้นทั้งสองภาษาจึงมีความแตกต่างกันเข้าใจแล้วนะครับ และตอนนี้ชมคำศัพท์ภาษามือในหมวดจำนวนนับได้เลยครับ ทุกท่านคงได้ฝึกภาษามือในหมวดจำนวนนับไปแล้ว ตอนนี้จะขอนำไปสู่คำศัพท์ภาษามือในสองหมวดคำ หนึ่ง เวลา สอง วันเดือนปี ขอเชิญชมภาษามือได้เลยครับ ทุกท่านคงได้ฝึกภาษามือในหมวดเวลาและวันเดือนปีกันไปแล้วนะครับ ภาษามือยากหรือเปล่าครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ภาษามือง่ายนิดเดียว ถ้าทุกท่านหมั่นฝึกฝนก็จะใช้ภาษามือได้ดียิ่งขึ้น และสนุกด้วยนะครับ ตอนนี้ขอนำเข้าสู่หมวดคำถาม ตั้งใจดูการใช้สีหน้าให้ดีนะครับสำคัญมาก เชิญชมได้เลยครับ ทุกท่านได้ฝึกฝนการใช้ภาษามือในหมวดคำถามไปแล้วนะครับ ในการสนทนาโต้ตอบกันของคนสองคน การใช้สีหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมขอยกตัวอย่างให้ทุกท่านชมกันเลยนะครับ คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าในการสนทนาโต้ตอบของคนสองคนจะมีการใช้สีหน้าซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของภาษามือเพราะฉะนั้นนอกจากฝึกภาษามือแล้วควรจะฝึกการใช้สีหน้าด้วยเพื่อจะได้ใช้ภาษามือได้ดียิ่งขึ้นตอนนี้ขอเชิญชมคำศัพท์ภาษามือในสามหมวดคำ หนึ่ง บุคคล สอง ครอบครัว สาม ความสัมพันธ์ขอเชิญชมได้เลยครับ ทุกท่านได้ฝึกการใช้ภาษามือในหมวดบุคคล ครอบครัว และความสัมพันธ์กันไปแล้ว ขอให้ทุกท่านทดลองฝึกการสนทนาดูนะครับ และตอนนี้ผมขอแนะนำตัวอย่างไวยากรณ์ภาษามือให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ทุกท่านได้ชมไวยากรณ์ภาษามือไทยจากบทสนทนากันไปแล้วนะครับ ผมขอสรุปว่าในครอบครัวที่มีคนหูหนวก และคนในครอบครัวไม่สามารถใช้ภาษามือได้ จะทำให้คนหูหนวกรู้สึกเหงา ถ้าคนในครอบครัวสามารถสื่อสารกับคนหูหนวกได้ จะทำให้คนหูหนวกได้รับข้อมูลข่าวสาร และสิทธิเท่าเทียมกับคนทั่วไปในสังคม โลกของคนหูหนวกก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทุกท่านอาจจะคิดว่าการเรียนภาษามือเป็นเรื่องยาก แต่ผมขอให้อดทนนะครับ ภาษามือไม่ได้ยากอย่างที่คิด หวังว่าทุกท่านคงไม่ลืมภาษามือนะครับ และจดจำภาษามือที่ได้เรียนมา มันฝึกฝนการใช้ภาษามือให้ดียิ่งขึ้น ควรหาเวลาพบปะกับคนหูหนวกนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ